เกมนี้เล่นยังไง เพราะผมเข้าตามไปตั้นมา เนี่ยไม่ค้างจัง เฮ้ย แต่ตอนนี้เป้าหมายของเราคือต้องตามหาตั้น เองใครเนี่ย <coughs> เอ๊ะ อืม อะไรครับเนี่ย แบบนี้เล่นยังไง ไอ้ตั้น แบบนี้เล่นไง ตอนนี้คือเราต้องตามหาไอ้ตั้นก่อนอย่างแรกง่ายๆ <coughs> ใครก็ได้พาผมไปส่งดี <coughs> คืออะไร อ๋อ มันคือแมปตามหาสมบัติ เฮ้ย ขุดขุดขุด ขุด เหี้ย เฮ้ย มันแมปตกปลาเลยทุกคน ไอแมปฟิชอะ <coughs> แต่อันนี้มันแบบ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ ถูกปะ อ๋ออยู่ตรงนี้ มันจะขุด จะขุด จะขุดลึกไปถึงไหน ขุดมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย เอ้ยขึ้นไปไม่ได้ <coughs> ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ขึ้นไม่ได้ reset จบ เอา reset ไม่ได้ด้วย เอ้ย ตั้นตั้น สมตั้นตั้น ตรงนี้แหละ เฮ้ย เอ็งเอาของมาจากไหน <coughs> มันก็ในนี้แหละวะ นี่มันในนี้แหละ เหี้ย เหี้ย อีปีเจอของ <coughs> ตั้น ไอ้ตั้น ตั้น ตั้น นั้นใช่ตั้นปะ ตั้นขอ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ช่วยขุด ช่วยขุดช่วยขุด <coughs> เฮ้ยทำไมเหลี่ยมอ่ะ แล้วตั้นแน่ใจนะว่าเราจะลงไปได้ ตันตันเองทิ้งไอ้ ตัน ไม่นะตัน ตันไอ้ขึ้นไม่ได้ตันตัน ช่วยไอ้ก่อน ช่วยไอ้ก่อนโอเคมันขึ้นกันแบบนี้นี่เอง <coughs> ว่าอยู่ขึ้นกันยังไงเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอีย เอีย ผมเข้าใจแล้วมันคือแมปอะไรแมปหาสมบัติ
ชิบและ แย่และเอาไงดี
คล้ายๆแบบฟินเลยนะ เฮ้ย เราเจออะไรวะ เราได้ดูอะไรวะทุกคน ทุกคนผมได้ถัง ขอขึ้นก่อน ไม่ไม่จะตกอีกแล้ว ขอปรับแสงก่อนนะครับ <coughs> นี่โอเค เออสว่างขึ้นเยอะ แต่ค้างเหมือนเดิม หาต่อ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนนะ ตรงไหนนี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ขุด <coughs> ตรงนี้ ขุด โอ้ค้าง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  เฮ้ย ทุกคนผมได้หมวก เพื่อ ผมได้ถังด้วย <coughs> ตัวต่อ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเหรอ ลองขุดดู แต่ระหว่างนี้ตันหายไปไหนแล้วทุก ทุกคน <coughs> เฮ้ย ไม่ ไม่แน่ใจแน่ใจน้องวิกว่าตรงนี้มันใช่ มันลึกแหละน่าจะลึก เราจะ ให้ลึกที่สุด เราจะลองทำดู เอ๊ะ ช้าซะเหลือเกิน โอ้ได้ถัง เบื่อถัง <coughs> เอามาขาย กับลุงป้อม นี่ลุง ลุงป้อม อะไร โอ้ผมปรับผมไม่รู้เรื่องว่ะผมต้องใช้ ภาษาไทย ผมไปดีกว่า คุยอะไรไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษลงไปด้วย ไม่ใช่เก่งอ่ะอ่านไม่ออกเลย แต่ได้แค่บางคำเฮ้ยทุกคน ตรงนี้ตรงนี้ <coughs> ผมเชื่อว่าไอ้ตั้นมันก็อ่านไม่ออก เพราะมันก็เป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนผม <coughs> เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ ผมได้บ็อกซี่โคล่าไม่ใช่ แล้วตั้นหายไปไหนตั้น อยู่ไหน อยู่ไหนเนอะ อยู่ไหน อยู่ไส มาขายมาขายครับ ปรับภาษาก่อน ไม่รู้แปลว่าอะไร ลุงเนี่ยผมเอาของมาขายเนี่ย <coughs> ผมฆ่าลุงคนแรก อ่ะผมขายลุงอีกรอบ <coughs> อะไรมันแปลว่าขายว่าอันไหนมันแปล วัดอันนี้ไม่ใช่แน่นอน อันนี้ล่ะ เอาลุงเงียบใครบอกให้มึงเงียบ ผมฆ่าลุงนะถ้าลุงเงียบอ่ะ อืม Do you hear คือลุง ผมกดอะไรมันก็ไม่ได้อะ งั้น yes ผมต้องการขายของให้ลุง เกมนี้เรานะว่าเป็นเกม ตะลุยหาของแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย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  ตรงนี้ป่ะแถวนี้ป่ะ <coughs> ไม่รู้แหละ ขุดแล้วก็แล้วกัน <coughs> ผมคนไทยนะครับ ใครอยากเล่นกับผมก็แอดมาได้นะครับ มันจะมีคลิปช็อตอยู่ พวกคุณไปแอดผมได้ แต่ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่น Roblox บ่อยนะ บอกไว้ก่อน อือ มันยาวจังโอ้ย <coughs> โคตรเบื่อเลยถังเนี่ย ตกอีก บอกไอ้ตั้นแป๊บ หาไอ้ตั้นหาไอ้ตั้นตั้นตั้น ตั้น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  ตั้น ดูดิมันเมินผมมันทุกคน <coughs> โคตรค้างเลย ขนาดเปิดโหมดพลังประหยัดพลังงานนั่นนะ <coughs> แบบมันฟีเจอร์เยอะ โอ้ สวัสดีแฮกเกอร์ ฮัลโหล เอาไว้ อะไร ผมจะซื้อของมาลุง ผมต้องการซื้อของแบบใหม่ Yeah นั่นดิ Yes ผมต้องการ เย้ <coughs> ขอบคุณนะลุง เฮ้ยพวดทอง พวดทองว่ะทุกคน พวดทอง โอ้โห สี่พันเรามีสี่ สี่ เฮ้ยฮุดดี้ฮุดดี้เจออะไรไหมฮุดดี้ เขาบอก มันมีคนดึงหลังเขา What the heck What the heck <coughs> ด้าน ด้าน เจอหลุมปะ ตั้นมาช่วยคนหลบหน่อยดูดิตั้นมันทำเหมือนไม่รู้จักผมเลย <coughs> ขอร้องขอได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ไม่ใช่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้อ่ะ ที่ไม่ใช่ถังเออ เบื่อ เบื่อกับถัง ผมว่ามันอยู่ที่พั่ว ผมต้องเอาของไปขาย เอา ของไปขาย <coughs> ลุงผมมีของมาขายลุง ลุงข้างบ้านไม่ใช่ ไม่ฐานนะ ไม่เอาแพง ลุงผมมีของมาขาย เออ ลุง เอามาของมาขายเนี่ย ลืมแล้วว่าต้องกดอันไหน เอากดอันแรก สิบ มีไหน ลงมีอันไหนถูกๆไหม <coughs> ลุง ลุงไม่ตอบผมอ่ะ คุณมันใคร คุณมันใคร ดูลุงเขาดิ โอ้ทุกคนอย่าไปทำตามนะลุงแบบนี้ เขาเห็นเบอร์เปิดอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเราจะไปหาไอ้ตั้นทุกคน นั่นใช่ไอ้ตั้นปะ เฮ้ตั้น <coughs> ตั้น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  เดี๋ยวมันมาน่ะ นี่ <coughs> เฮ้ยเจออยู่ข้างๆด้านเลย ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อรู้แล้วมันเดมันดูยังไง ไม่ได้หมวก หมวกก็แพงอยู่นะ หมวกราคาได้อยู่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ปะ ตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ ขุดขุด <coughs> ว้าบ็อกซี่โคล่า ดื่มแล้วมีพลัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยทำไมมันเป็นสีเทาอ่ะ <coughs> อาจจะเป็นของดี ของพรีเมียม <coughs> ก็ได้นะครับอาจจะเป็นของพรีเมียม ขอร้องขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ถังกับหมวก ได้อะไรอ่ะ ได้ฝา ฝาได้ฝา เพื่อเพื่ออะไร คุณแกล้งผม เกม เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้สีเขียว <coughs> ดูดิมันแกล้งผมอะทุกคน ในหมวก นี่หมวกเพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่ออะไร เออเอาไปขายก็ได้วะ จะได้ซื้อพวก ซื้อพวกไปให้เทล ผมเลเวลหนึ่งแล้ว <coughs> ผมจะไปขายให้ลุง ลุงแฮกเกอร์ <coughs> ลุงโดนแบนยัง ขายลุง ผมมีของมาขายลุง เอ๊ะซื้อพวกได้แล้ว ซื้อพวกซื้อพวก ให้พวกเน่าๆ ลุงแล้วมันมาแล้วมันเปลี่ยนพวกยังไงลุง ลุงมันเปลี่ยนพวกยังไง เกะกะ ก็ซื้อ ลุงมันเปลี่ยนยังไงลุง <coughs> ลุงหลอกผมปะเนี่ย ฮะ ไอ้ตั้นเองเอาอะไรมาขายวะ ไอ้ <laughs> ตั้น อ่ะนี่ไงเปลี่ยนอย่างนี้โอ้ ตั้งนาน ไอ้ตั้นรอด้วย <coughs> ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย โอ้ ด้วยร้านอะไรอ่ะ คนนี้คืออะไร คนนี้เขามาทำอะไร เย้ โอ้ไม่มีเงิน <coughs> ก็หาสิ ตรงนี้ ได้อะไร อ๋อยังไม่ถึง <coughs> เฮ้ยทำไมยาวจัง คุณมาตั้งไกลคน ไม่ไกลเลยนี่หว่า เฮ้ยตั้นมารับหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ขออะไรก็ได้ ไม่ใช่หมวกกับถัง เอาฝาก็ได้แต่ฝาราคาน้อย ขอร้องขอร้องขอร้อง เออ โอ้ถัง เบื่อเบื่อถัง มันกบด้วย อะไร <coughs> เจอรัวๆเลยทุกคน แล้วเจอของจากรัวๆเลย ได้ถังได้ฟได้ขวด เอ้ย ได้แก้ว แก้วนี่หว่า มันไปขุดอะไรมาวะทำไมมันได้ของเยอะจัง A E อะไรเดินมั่วแล้วเนี่ย ลงลง ขาย <coughs> เนี่ย คนนี้มันเป็นแฮกเกอร์นะรู้เปล่าทุกคน อ่า โอ้ซื้อไม่ได้ โอ้แพงจัดเลย ไปซื้อ ไปซื้อนี่ก็ได้ ไปซื้อรถก็ได้ เออ นะทุกคน ซื้อรถ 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 อืม เย่ มีตังค์เนาะ โอ้ รถอย่างหรูเลยทุกคน <coughs> รถโคตรหรูอ่ะ แต่แม่งกากมาก แล้วก็ไม่หรูด้วย แล้วตอนแรกยังบอกหรูเลย เฮ้ย ทำไมมันควบคุมยากอย่าง ไม่ไปไม่ได้ แบบนี้ เออ ฉลาด ทำไมรถเขาแรงจังอะเอ้ยรถไอ้ตั้นแม่งโคตรแรงอะ <coughs> อืม เสียงบีบแต่โคตรเอ๋อ ตรงนี้ <coughs> โคตรค้างเลยโคตรแหลก ได้อะไร ได้ฝา เออ ขอจบคลิปด้วยฝานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย